คือศูนย์คุณธรรมมีหน้าที่ในการให้คนดีมีพื้นที่ยืนและความดีมีพื้นที่ในสังคม เพราะศูนย์คุณธรรมเป็นศูนย์กลางวิจัยวิชาการนวัตกรรมใหม่ๆในการขับเคลื่อนสังคมคุณธรรม ทุกสังคมจะมีทั้งคนดีและคนชั่ว คนไม่ดีนั้นใช้กฎหมายจัดการ คนดีนั้นจะต้องทำให้เขาไม่ท้อ แต่จะทำยังไงให้มีเครื่องมือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คนที่เขาเรียกว่าเหมือนมนุษย์เฉยไม่แน่ใจบวกบวกเทาๆไม่รู้จะอยู่ซ้ายดีขวาดีจะเกิดแรงเหวี่ยงมาทางด้านดีนี่คือบ่อกำเนิดของคำว่า Moral Credit เกิดขึ้น
Moral Credit เนี่ยมันคือเครดิตความดี เป็นระบบที่มารองรับความดี เพื่อให้คนเนี่ยอยากทำความดี แล้วก็เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ในทุกองค์กรหรือทุกชุมชน ให้คนทำความดีเนี่ยรู้สึกว่าได้รับการปกป้องคุ้มครอง และได้รับประโยชน์จากการทำความดี เพื่อที่จะได้ลบคำว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำดีมันต้องกินได้สัมผัสได้ แล้วสร้างให้คนอยากทำดีเนี่ยมีที่ยืน นี่คือคอนเซปต์
Moral Credit ของเรานั้นมีความเป็น unique ของมันเอง คือเราไม่ลอกเลียนแบบประเทศใดๆในโลกนี้ เพราะเรามีบริบทของประเทศไทย หลักคิดของ Moral Credit จึงใช้พลังบวก ไม่มีการไปจับผิด แต่เป็นการจับถูก แล้วเกิดกระบวนการในการกำหนดพฤติกรรมโดยมีส่วนร่วม ถ้าเป็นองค์กรก็กลายเป็นการมีส่วนร่วมของคนทั้งองค์กร ถ้าเป็นชุมชนก็เป็นการกำหนดกติการ่วมกันของคนทั้งชุมชนโดยธรรมชาติในหลักจิตวิทยา ถ้าเราต้องการที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนั้นเนี่ยเขาต้องได้แรงพลังใจไปด้วย และคุณธรรมในมิติใหม่เป็นคุณธรรมที่สัมผัสได้จับต้องได้วัดได้กินได้ ถ้าจำเป็นกู้ต่างได้ด้วยซ้ำไป
หลักการของเครดิตความดีเนี่ยเราดูจากหลักการอยู่ 5 ข้อ ข้อแรกก็คือการให้คุณค่าต่อการทำความดี อันที่2นี่ก็คือสร้างแรงจูงใจให้เขาอยากทำความดี เพราะนั้นเราถึงต้องมีรางวัลที่เป็นการตอบแทนกลับมา แล้วทำให้เขารู้สึกว่ามันสร้างแรงจูงใจให้เขาอยากทำ อันที่3เนี่ยมันโดยสมัครใจ เราไม่ได้บังคับหรือว่าไปตัดสิทธิ์ตัดโอกาสอะไรที่เขาควรได้ตามกฎหมายไม่ได้เกี่ยวข้องเลย โดยสมัครใจถ้าคุณทำดีเพิ่มก็แสดงว่าคุณควรได้รับสิ่งตอบแทนกลับไป หลักการที่ 4 คือโดยการมีส่วนร่วม เพราะว่าหลักเกณฑ์ว่าจะให้หรือไม่ให้คุณจะได้รับสิทธิ์อะไร มันต้องมาจากหลักเกณฑ์ที่เขามีส่วนร่วมเท่านั้น ซึ่งเขาจะยินดีสมัครใจปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ และสุดท้ายเนี่ยก็คือหลักของความยั่งยืนเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนั้นๆไปสู่ความยั่งยืนจริงๆทำแล้วต้องทำให้เกิดจนเป็นวิถีชีวิตให้ได้ เวลาเรามานึกถึงว่าเราจะให้อะไรเขา เราอาจจะคิดเรื่องของรูปแบบการให้ที่แตกต่างกันไปหลากหลายก็ได้ ที่เราสามารถศึกษาอยู่รวบรวมได้อยู่ตอนนี้อยู่ 5 ประเภท ประเภทแรกนี่ก็คือให้เป็นเชิงสัญลักษณ์ ให้ใบประกาศ ให้เข็ม ให้โล่ ผ้าพันคอ ให้เสื้อ ให้หมวก ให้อะไรก็แล้วแต่ อันที่2เนี่ยให้แบบเป็นสิ่งของเช่นเอาความดีของตัวเองที่สะสมไว้แล้วเนี่ยเอาไปแลกกะปิน้ำปลาเอาไปแลกเครื่องกินเครื่องใช้ครัวเรือนข้าวปลาอาหารได้ ประเภทที่3เนี่ยก็คือให้ที่เป็นเงินก็คือเป็นเงินทุนเลยเป็นเงินให้เป็นโบนัสเลย ประเภทที่4ให้ในเชิงสิทธิและโอกาสต่างๆ เช่นให้สิทธิ์ไปดูงานต่างประเทศนะให้สิทธิ์เลื่อนขั้นเงินเดือนให้สิทธิ์ลดหย่อนเงินกู้ได้หรือว่ากู้เงินไปแล้วลดหย่อนดอกเบี้ยได้อะไรเงี้ยนะครับประเภทสุดท้ายคือการให้ที่เป็นแรงหรือว่าออกแรงเช่นไปลงแขกกันอย่างเงี้ยหรือไปช่วยสร้างช่วยซ่อมอะไรให้อย่างนี้เป็นต้นช่วยพาส่งโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ รูปแบบของการสร้าง Moral Credit เนี่ยมันมีอยู่แล้วในเมืองไทย หน้าที่ของศูนย์คุณธรรมก็คือเราจะเอาองค์ความรู้หรือตัวอย่างหรือรูปแบบต่างๆที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยออกมานำเสนอต่อสังคมให้คนได้เห็นว่าเฮ้ยฉันก็สามารถทำแบบนี้ได้ ซึ่ง 11 ตัวอย่างหรือ 11 พื้นที่เนี่ยคือพื้นที่ที่เขาทำให้มันเหมาะสมกับบริบทของตัวเองที่เราอยากให้ทุกหน่วยงานเนี่ยเอาไปเป็นตัวอย่างในการพัฒนา Moral Credit
อยากเชิญชวนทุกชุมชนองค์กรท่านเริ่มต้นได้ง่ายๆเลยก็คือว่าเราวางปฏิญญาร่วมแล้วก็ลองออกแบบตามบริบทของแต่ละสังคมตามบริบทของแต่ละองค์กรวิธีการในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเราก็ใช้หลักคิดง่ายๆของศูนย์คุณธรรมก็ได้ก็คือปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำให้เลือกมาหนึ่งพฤติกรรมแล้วเริ่มต้นที่ตัวเราเององค์กรไหนก็ตามที่มีหลักการของตัว Moral Credit นั้นหมอมีความเชื่อมั่นนะครับว่าคนดีจะไม่ท้อแล้วในขณะเดียวกันก็จะเป็นยิ่งเป็นหลักประกันที่จะทำให้มนุษย์เฉยเองที่ไม่แน่ใจกับเรื่องของดีและไม่ดีหลายครั้งที่เราถูกสบประมาทและอาจจะดูถูกว่าคนชั่วเขาได้ดี แต่คนดีไม่เคยได้ดี แต่ Moral Credit จะเป็นพื้นที่ที่กลับกันคือคนดีทำดีแล้วได้ดีครับ
ความสุขต้องเกิดจากความสามัคคีก่อน ไม่ใช่ความสุขมันจะลอยมานะ มันต้องมีตัวสามัคคีตัวศรัทธาก่อน พึ่งพาอาศัยกันพุทธเจ้าก็สอนอยู่แล้วนี่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทีนี้เราทำเหตุดีไว้ ผลดีมันก็ตามมา
เราต้องทำตัวเองให้เป็นคนดีก่อนไอ้สิ่งดีๆที่เราทำเนี่ยมันก็กระจายไปยังบุคคลอื่นๆเมื่อเขาได้เห็นว่าสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ดีเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมเขาก็เข้ามีส่วนร่วมโดยสมัครใจดีใจครับดีใจแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะจากจุดเล็กๆเนี่ยค่อยเพิ่มขยายไปเรื่อยๆแบบมั่นคงและยั่งยืน
ความดีของเฮาเปิ้นฮื้อมาก็ภูมิใจได้ไว้ฮื้อลูกฮื้อหลานอย่างพ่อแหมน้อยก็จะได้แนะนำฮื้อลูกฮื้อหลานว่าช่วยเหลือชุมชนอะหยังบ่ต้องอยู่บ่ได้มีกิจกรรมหยังก็ไปร่วมเปิ้นหยังจะได้มีคุณค่า
การที่เราส่งเสริมคนดีสักคนหนึ่งเนี่ยเนาะน่าจะง่ายกว่าที่เราจะ ไปจัดการกับคนไม่ดี ถ้า เรามีคนดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกวันนะครับ โลกเราเองประเทศเราเององค์กรเราเองนะฮะมันก็จะน่าอยู่มากขึ้นเรื่อยๆ